อ้าวสวัสดีครับผม มาหนึ่งสี่หนึ่งเก้า ใช่ ไม่ ไม่ <laughs> มาคอนเทนต์เน้นๆเลยวันนี้ หนึ่งสามห้าที่ไม่สับเปลี่ยน ยังกะคิดว่ายังกะคิดว่าตองหนึ่งมาวิ่งที่นี่นะรถเร็วเหลียนชัย <laughs> เจ็ดหนึ่ง ยี่สิบกว่าๆแล้วครับทำเวลาได้แล้วครับกำลังจะออกสีขอ ไม่อ้อมครับเปลี่ยนริ้วขบวนเฉยๆคือหมายความว่าไปขึ้นอีกริ้วหนึ่ง ส่วนขบวนหนึ่งสามห้าเก้าเก้าต้องมาขึ้นริ้วหนึ่งสี่ศูนย์ที่มวกเหล็กไง เจ็ดหนึ่งขึ้นริ้วเจ็ดสองที่มวกเหล็กเจ็ดสองไปขึ้นเจ็ดหนึ่งแก่งคอยริ้วบนริ้วหนึ่งสามห้าไม่อ้อมวิ่งริ้วเดิมและไอ้ลิงริ้วหนึ่งสี่ศูนย์ ตัดรถออกโคราช อุ้ยเกือบอันนี้ละโอเค เสร็จแล้วครับเขาออกเปิดทางแล้วครับก็เปิดทางตอนเกือบห้าโมงเย็นวันนี้ครับ